ครับสวัสดีครับ วันนี้มา service นะครับเป็น Cervelo S5 นะครับกับชุด Dura-Ace เป็นอ้าวเมื่อกี้ลูกค้าโทรมานะครับ อันนี้เป็น Cervelo นะ เอาใหม่ มา เซตนะครับมาล้าง service นะครับเพราะว่าเกียร์ข้างหลังมีปัญหารู้สึก drop out มันจะเบี้ยวนะครับแต่ว่าก็จูนให้ เท่าที่ทำได้นะครับ คือดัดได้นิดดัดนิดนึงแต่พวกถ้า drop out เนี่ย นะครับถ้ามันเบี้ยวแล้วอ่ะเวลาเราดัดคืนแล้วอ่ะยังไงเดี๋ยวมันก็ โผล่มา คือมันก็จะเบี้ยวเหมือนเดิมก็คือผมก็จะจูนให้แบบว่า ใช้ได้ขาดเหลืออยู่เกียร์เดียวก็คือหลัง คือจานหน้าใหญ่กับหลังเล็กสุดนะครับก็คือจะดังอยู่นิดเดียว แต่คือจานอื่นปกตินะครับก็คุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าที่จะต้องไปนั่งดัดหรือว่าไปซื้อใหม่นะครับอันนี้เป็น QXL นะครับ QXL นี่มันจะ Rotor QXL เนี่ยไอ QXL เนี่ยมันก็คือมันจะเบี้ยวมันจะรีมากกว่า เห็นไหมครับมันจะรี มันจะเอาง่ายๆมันจะรีมากกว่าตัวโรเตอร์ธรรมดานะครับเวลาเราปรับจูนอ่ะตัวนี้มันจะห่างมากเลยครับเนี่ย แล้วเวลาปรับจูนนี่ก็คือเซต เอาจุดสูงสุดนะครับ เนี่ยครับอย่าให้มันโดน นะครับ อันนี้เซต ไม่ต้องรอรอบนะครับของผมเซตนี่ก็คือไม่ต้องรอรอบอะครับจานหน้าขึ้นเลยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็น QXL แล้วก็ถ้าเป็น Q ธรรมดา ถ้าอันนี้ Q ธรรมดานี่รถผม อันนี้รถผม Q ธรรมดาเห็นไหมครับมันจะเบี้ยวไม่มาก ความเบี้ยวมันจะไม่มากเหมือน QXL XL มันจะวักมากกว่า นะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน มาดูการปรับนะครับ มองเห็นปะ เดี๋ยวแนวตรงก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุด Shimano Dura-Ace นะครับ ก็คือเขามีปัญหามาก็คือตีนผี เหมือนกับว่ามันคดอ่ะ มันเบี้ยวนิดเดียวครับสมมติ เนี่ยครับถ้า ลงกับจานเล็กเฟืองเล็กจานเล็กนี่จะไม่เป็นไรครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ดึงมากพอถ้ามันไม่ดึงมากเนี่ยไอตีนผีมันไม่ทำงานมากองศาจะไม่เบี้ยวมากนะครับแล้วก็การให้ตัวมันจะน้อยคือไอชุด11เนี่ยแค่ประมาณแบบ ผิดพลาดองศาหนึ่งอย่างเงี้ยสักมิลหนึ่งนี่ก็ไปหมดแล้วครับมันรวนหมดนะครับเพราะว่ามันชิดมากเกียร์ นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอันเล็กก็ขึ้นปกติครับ ขึ้นลงปกติก็คือทำให้ขึ้นลงปกติไม่มีอาการดังไม่มีอะไรนะครับ ก็คือใช้ได้ปกติ แล้วก็มาอยู่เกียร์9นะครับการจูนก็คืออยู่เกียร์9แล้วก็ให้มัน smooth มากที่สุดครับ แต่ไอตัวเนี้ยที่มันจะมีเสียงดังก็คือถ้าเป็นเล็กกับเล็กเนี่ยการที่เรายกไอตัวตีนผีให้มันสูงขึ้นนะครับมันก็จะลากับท้องโซ่ มันจะมีปัญหาตรงท้องโซ่ก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการให้เฟืองเนี่ยมันพ้นไอ้นี่ใช่ไหมแล้วมันจะลากับท้องโซ่นะครับเวลามันดังแต่ถ้าขึ้นเกียร์หลังๆแล้วก็จะไม่ดังครับเพราะส่วนใหญ่ถ้าใช้เกียร์เล็กอะยังไงก็ต้องอยู่ช่วงนี้อยู่แล้วซึ่งมันจะข้ามพอดี นะครับมันก็จะไม่ลานะครับที่มันดังมันดังเพราะมันลาตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ใบเบี้ยวเซ็ตจะต้องลาหมดนะครับมันจะมีเสียง เดี๋ยวเรามาดูครับขึ้นจานใหญ่ ไม่มีรอรอบครับขึ้นทันทีครับ เนี่ยครับปกติ เนี่ยครับที่ผมบอกก็คือเวลามันเบี้ยวองศาหนึ่งก็คือเฟืองเล็กเนี่ยครับ มันจะมีเสียงโดดเห็นไหมได้ยินนะครับอ่ะไม่งั้นดูตีนผีก็ได้ครับมันจะไม่ smooth มันจะมีเสียงโดดนิดนึงแต่ว่า คือเซตให้ก็คือถ้า คือยังไงอ่ะจานใหญ่กับเล็กเนี่ยไม่มีใครปั่นแล้วครับส่วนใหญ่ นอกจากลงเขาถึงจะปั่นไหว นะครับแต่อันนี้ยังไงก็คืออยู่ที่เกียร์10นี่มันก็โอเคแล้วครับอยู่ที่เฟือง10อะครับมันก็ ถือว่าใช้ได้แล้วครับเพราะยังไงไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ เนี่ยครับถ้าเป็นอันเล็กขึ้นมาระดับนี้ก็ไม่ดังแล้วครับมันก็จะไม่ลาแล้วครับ เห็นไหมครับก็ใช้ได้ปกติ แล้วไงก็ขึ้นไม่มีตกนะครับไม่มีรอรอบไม่มีตกนะครับถ้าเซต ไอ้พวกบอกว่ารอรอบตกอะไรพวกนี้มันเซตไม่มันก็คือต้องเซตนะครับจะมาบอกว่ารอรอบอะไรมันไม่ใช่ครับ พวกนี้อยู่ที่การปรับเซตนะครับ นี่ครับเกี่ยวต้องขึ้นเลยครับ แล้วก็ถ้าใช้พวกใบเบี้ยวพวกนี้ไอการหลบตับจานน่ะ มันใช้ไม่ได้นะครับมันเราจะตั้งให้ใช้อ่ะมันจะใช้ไม่ได้อาจจะหลบในได้บ้างแต่คือยังไงมันไม่โดนอยู่แล้วครับเวลามันเหวี่ยงมาเนี่ย เหมือนมันไม่ชิดนะครับมันเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงครับ ยังไงไม่ต้องใช้ครับสบายสบายครับ นะครับจะมีเสียงนิดนึง ไม่มีรอรอบครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับรับรถได้เลย ผมเมื่อวานจะรับเมื่อวานแต่เมื่อวานไปหาหมอมาครับ เมื่อวานไปหาหมอคีโมมานะครับปกติ นี่ก็อัดลูกปืนจาระบีลูกปืนคออะไรเรียบร้อยนะครับ700ยังไม่ขึ้นราคาครับปกติ
Find a way to bring myself back home to you. And you may not know that maybe all I need.
นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับ
As long as your voice with me.